คลิปนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับน้องลิซ่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันเช่นเคยค่ะ มาเริ่มต้นด้วยข่าวดีข่าวแรกกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ถูกจัดอันดับใน Global Digital Artist Ranking ในอันดับที่ ยี่สิบ ซึ่งก็แซงหน้า Billie Eillish เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ปัจจุบันน้องลิซ่าก็ยังเป็นศิลปินหญิงที่มียอดขายสูงสุดอันดับ ห้า ในแพลตฟอร์มดิจิทัลทั่วโลกด้วยค่ะ และถึงแม้ว่าการโปรโมทอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่าจะเสร็จสิ้นไปแล้วก็ตามค่ะ แต่กระแสความแรงของเพลง Money ก็ยังคงอยู่ในชาร์ตใหญ่ๆระดับโลกต่อไปค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Spotify ค่ะ เพราะตอนนี้น้องลิซ่ามีผู้ฟังรายเดือนพุ่งสูงสุดถึง ยี่สิบแปด ล้านคนบน Spotify โดยมีเพียงแค่ สาม เพลงเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถือได้ว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ความแรงของเพลง Money ก็ยังสร้างสถิติใหม่ในชาร์ตนี้ก็คือเป็นเพลงจากศิลปินหญิง K-pop ที่อยู่ใน Global Spotify Weekly Chart และอยู่ในชาร์ตนี้ได้นานที่สุดถึง ห้า สัปดาห์ติดต่อกันค่ะ และมาดูความแรงของเพลง Lalisa ใน iTunes ยู เอส กันบ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้เพลง Lalisa ก็ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งใน iTunes ยู เอส K-pop เอ็ม วี Chart เรียกได้ว่าถึงแม้จะสิ้นสุดการโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวไปแล้ว แต่กระแสความแรงของเพลง Lalisa ก็ไม่แพ้ Money เลยค่ะ และมาดูทางฝั่งแคนาดากันบ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่าก็ได้สร้างประวัติศาสตร์เพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังความนิยมบนชาร์ตในตลาดตะวันตก เช่นสหรัฐอเมริกาและแคนาดาค่ะ ซึ่งเพลงล่าสุดของน้องลิซ่าก็ยังคงดำเนินต่อไปใน Canadian Hot หนึ่งร้อย การจัดอันดับเพลงที่มีคนใช้มากที่สุดในประเทศ และเป็นอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญและโดดเด่นมากสำหรับซูเปอร์สตาร์อย่างน้องลิซ่าค่ะ และนอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ขึ้นอันดับหนึ่งใน Gaon Social Chart ในฐานะศิลปินเดี่ยวในสัปดาห์ที่ สี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ติดอันดับ สอง ใน Gaon Social Chart และนี่ก็ถือเป็นสถิติสำหรับศิลปินเดี่ยวอันดับหนึ่ง ซึ่งการจัดลำดับชาร์ตเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นถึงความนิยมที่ไม่ธรรมดาของน้องลิซ่า เรียกว่างานนี้ปังแบบฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ และงานนี้ก็ทำให้แฟนๆชื่นชมน้องลิซ่าว่าเก่งมาก ซึ่งน้องก็เป็นคนดีและก็คิดบวกอยู่เสมอ และแฟนๆก็มองว่าถ้าเป็นเราคง down ตั้งแต่เห็นตารางงานโปรโมทโซโล่ตัวเองที่ว่างเปล่าไม่มี stage ให้ขึ้นเลย ซึ่งน้องลิซ่าเข้มแข็งมากๆ และการที่น้องมายืนจุดนี้ได้ก็เป็นเพราะกำลังใจจากพี่ๆในวง Blackpink และแฟนคลับของน้องทั่วโลกที่คอยสนับสนุนและ support น้องอยู่ตลอดเวลา เรียกว่างานนี้ทุกคนก็เจ็บปวดจากการไม่มีการโปรโมทของค่าย แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ น้องก็สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนในโลกเห็นแล้วว่า น้องมีความสามารถและก็สามารถไปยืนบนชาร์ตระดับโลกโดยที่ไม่แพ้ใครเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาฝากทุกคนกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ